ครับ
ทีนี้คำ
ส่วน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะ
เป็นคำตอบที่ยังรอคำตอบสุดท้าย
ฮะถึงแม้นายกจะเก็บตัวแต่ว่ารักษาการนายก หนีไม่ได้ก็จะต้องถามเรื่องนี้
ครับ
นะก็นักข่าวก็วันนี้ก็ไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะฮะรองรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะก็ เริ่มต้นจากมันไอ้ข่าวลือเพี้ยนๆเนี่ยเรื่องดีล 2,000 ล้าน ทำนองว่าเพื่อจะทำให้พรรคร่วม ยังอยู่อะ
ครับ
นะฮะก็เอาไปถามทางรองอ้วน
ครับ
ก็บอกว่าใครดีลกับใครที่ว่ามันเป็นข่าวลือทั้งนั้น
อา ครับ
เป็นใครบอกมาเลยจะได้ไปเจอเพราะว่ายังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้
โอ้โฮ อืม
ส่วนแผนวันพรุ่งนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะมากันที่ทำเนียบเนี่ยนะ บรรดาพรรคเพื่อไทยนัดรวมตัวสสเพื่อขึ้นรถบัสมาให้กำลังใจนี่พี่อ้วนบอก ก็คงคาดหวังว่าจะมาแสดงความยินดีกับนายกแต่ผมไม่ทราบเพราะผมไม่ค่อยได้เข้าพรรค
อืม ครับ อ๋อ
เพราะภารกิจตอนนี้มันค่อนข้างเยอะผมก็ไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรกัน
ครับ
ส่วนที่สังคมมองว่าการกระทำดังกล่าวเหมือนรู้ผลล่วงหน้าหรือเปล่าเนี่ยนะ
อืม
พี่อ้วนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดเลยรู้แล้วผิดหวังก็มีประสบความสำเร็จก็มีอันนี้มันเป็นการคาดเดา
อืม
และความเชื่อของผมเชื่อว่าสสของพรรคเพื่อไทยเชื่อในความตั้งใจจริงและความบริสุทธิ์ใจของนายก
ครับ
และสิ่งที่เป็นข้อกล่าวหานั้นนายกไม่ได้ทำแบบนั้นพฤติกรรมที่กล่าวหามาเท่าที่ดูในสำนวนคำพูดและผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศหลายส่วนก็ดูดีเป็นเรื่อง
อืม
ก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาทางการทูตในการเจรจา จึงมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของนายกและคิดว่าจะออกมาบวกก็เลยมาอยากมาแสดงความยินดีแต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าศาลจะใช้ดุลพินิจอย่างไร
อืม
แล้วไอ้ดิว 2,000 ล้านเนี่ย พี่อ้วนก็บอกว่าก็พวกคุณชอบเอาข่าวลือมาถามแล้วจะให้ตอบยังไงมีใครพูดหรือไม่ถ้ามีคนพูดก็บอกมาสิจะได้เคลียร์
ครับ
ก็ผู้สื่อข่าวก็บอกเมื่อวานไงคุณสมคิดเชื้อคงอยู่ๆก็พูดเรื่องนี้
อาอยู่ในพรรคเดียวกับท่านครับ
ก็พี่อ้วนก็เลยชิ่งเลยบอกก็ไปถามคุณสมคิดมาถามเลย
อ๋อให้ไปถามคุณสมคิดแต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้ไม่ได้มาจากพรรคอื่นนะมาจากพรรคท่าน
มาพักคุณเองอะ
นะครับ
แล้วถามบอกว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นคุณขึ้นมาแล้วต้องโหวตนายกใหม่เนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลคุยกันแล้วหรือยัง
อืม
และมั่นใจไหมว่าจะไม่พลิกขั้ว คุณภูมิธรรมแกบอกว่าเฮ้ยอะไรที่มันยังไม่ได้เกิดอย่าไปคิดสิ่งนั้นจะเกิดก็ต่อเมื่อนายกมีความผิดแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะมีความผิดหรือไม่เอาทีละขั้นทีละตอนสิค
ครับ อืมุ
ณพี่เอ๋ย
อืมก็ทีละขั้นทีละตอนแต่บังเอิญว่า นอกเหนือจากนายกจะผ่อนคลายในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแล้ววันนี้ดูสีหน้าท่าทางคำพูดของรองอ้วนเนี่ยดูเหมือนผ่อนคลายไปด้วย นะฮะ
อ๋อเหรอคุณตีความเหมือนกันเหรอ
ผ่อนคลายไปด้วยผมไม่แน่ใจว่า โล่งสักทีจะมีคนมาเป็นตัวจริงเสียงจริงเราแบกมาตั้งร่วม2เดือนนะจาก1กรกฎาคมเป็นต้นมาพรุ่งนี้29เนี่ยนะจะครบ2เดือนแล้วนะทุกอย่างต้องประเดประดังไปที่นั่นหมดไปมาถึงกัวลาลัมเปอร์
คือเอาว่าชัดๆเนี่ยจนถึงวันนี้คงไม่ลาออกก่อนแล้วก็คงจะไปฟังคำวินิจฉัย
นะ เลยเวลาแล้วนะพี่โก้นะ
ก็ไม่ใช่ไปฟังรอฟังคำวินิจฉัย
รอฟังคำวินิจฉัย
คือถ้าเราออกนาทีนี้นี่ยิ่งเสียฟอร์มหนักเข้าไปอีกมันไม่ทันละสายเกินไปแล้ว
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ซึ่งอันเนี้ยส่วนตัวก็คุยกับคุณพี่มนตรีคุณตีบ่นกับผมนะท่านผู้ชมบอก พ่อใจร้ายจัง
คือ
ให้
ผม
คุณลูกลุ้นระทึกจนถึงขนาดนี้เลยนะ
ประโยคใหญ่อย่างนี้พี่โก้นะถ้าไม่มั่นใจไม่ให้อยู่ต่อถึงวันพรุ่งนี้ เพราะมั่นใจ แต่ในทางกลับกันเนี่ยบวกหรือลบก็ไม่รู้นะฮะ คนก็มองว่าถ้าไม่บวกอ่ะนะจะไม่จัดรถขนกันไปพร้อมกันอย่าแตกแถววันนี้ไม่มีสะพานล่มอ่ะเพราะไม่ได้รีบกลับต่างจังหวัดเพราะพรุ่งนี้ยังต้องอยู่ไงนะน้ำจะท่วมไฟจะไหม้ไม่เป็นไรมีผู้ช่วยสสอยู่ในพื้นที่ส่วนสสตัวจริงต้องอยู่ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้สำคัญกว่าปัญหาน้ำท่วมไฟไหม้ที่ต่างจังหวัดนะตัวจริงต้องอยู่นะแล้วตัวสำรองก็ไปช่วยชาวบ้านไปเพราะได้จัดลำดับความสำคัญแล้วว่าปัญหานะสำคัญที่สุดอยู่ที่กรุงเทพถ้าไปแบบนี้พี่โก้ ถ้าไปเพื่อที่จะไปปลุกปลอบประโลมใจเนี่ย
ก็เป็นไปได้
นะฮะ
ก็เป็นไปได้
แล้วดอกไม้นี่มีคนบอกผมนะผมเนี่ยจริงเหรอ พี่เชื่อไหมไม่ได้เตรียมเพื่อไปแสดงความยินดีเท่านั้นนะเตรียมดอกไม้เอาไว้ด้วย ดอกไม้เนี่ยเขาจะให้กันในโอกาสอะไรแหละพี่โก้นะฮะก็ ขอแสดงความเสียใจกับพี่โก้ด้วยนะ
ก็ ปลอบใจก็ได้
เอาดอกไม้ไปปลอบใจเหรอ้
ก็ได มันก็ปรับเปลี่ยนได้
ผิดธรรมเนียมป่ะพี่โก้
ก็ไม่เป็นไรถึงนาทีนั้นแล้ว
ถ้าปลอบใจส่วนใหญ่เขาก็จะไปกันด้วยมือเปล่าแล้วก็ไปแสดงความรู้สึกเอาความรู้สึกไปแต่นี่เอาดอกไม้ผูกโบสีแดงบ้างสีขาวบ้างหลากสีบ้าง
มันก็เป็น แหมมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะผมว่ามันก็ต้องพยายามปลุกขวัญกำลังใจกันจนถึงนาทีสุดท้ายอ่ะแล้วนี่ลูกนายนะ มันก็ต้องแสดงสปิริตหน่อย
ถูกทั้งหมดพี่โก้
ต้องไปให้กำลังใจต้องแบบพยายาม
นะฮะ
cheer up ให้ขวัญ ใจคือต้องปลุกขวัญกำลังใจอ่ะ
คือตอน
นาทีนี้จะให้บอกว่า ก็เดี๋ยวรอแล้วกันต่างคนต่างอยู่
ไม่รู้จะรอดไม่รอดไม่รู้ดูสภาพแล้วเนี่ยคิ้วเริ่มตกแล้ว
มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้แต่พูดก็พูดเถอะ
<laughs> ครับ
ถ้าจะรอดเนี่ยมันต้องยิ่งกว่า ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์
เอางี้
ต้องมีอภินิหารเลยนะ
พี่โก้ เอาอย่างนี้ คือคนเขาก็คนที่เขาเชื่อว่ารอดเนี่ยเขาก็ดูเหตุผลประกอบด้วยเหมือนกัน นะ
เหตุผลอะไร
เหตุผลในเรื่องของข้อกฎหมายข้อเท็จจริงสารพัดอย่างเนี่ยถ้าดูทางนี้นะ
ฮะ
เขาบอกว่าก็เหนื่อยจริงๆเลยนะแต่ที่เขาเชื่อว่ารอดเนี่ยก็เพราะมันมี มันบ้าน
ก็ที่ผมบอกก็หวังปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์สัญญาณพิเศษนะบวกไสยศาสตร์หลักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยดูเหมือนไม่พอต้องมีอีกสองศาสตร์นะทั้งปาฏิหาริย์ทั้งไสยศาสตร์รวมกันแล้วก็มีสัญญาณพิเศษแบบสี่ขีดมาเต็มๆไม่ต้องพร่องไอ้อย่างนั้นเนี่ยเขาให้น้ำหนักตรงนั้นนะพี่โก้
หรืออภินิหาร แต่ผมก็ไม่เชื่ออยู่ดี ถึงจะมีคนให้น้ำหนักตรงนั้นแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดกรณีนี้ เพราะว่าถ้ามองโดยบริบทไอ้รูปคดีแล้วมัน คือคำว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมันคือผู้นำประเทศ
ครับ
ผู้นำประเทศเนี่ยอำนาจอันยิ่งใหญ่มันต้องมาพร้อมความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะนั้นบทบาทหน้าที่ที่คุณกระทำการใดๆลงไปเนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบ คุณจะบอกว่าเจตนาดีใช้เทคนิคการเจรจาพิเศษอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอไปดูบริบททั้งหลายรวมถึงเนื้อหาที่มีการพูดจา
ครับ
ผมมองไม่ออก
ไม่รู้จะออกช่องไหนดี
ไม่รู้จะออกไง